Wave Rock คลื่นยักษ์หิน Wave Rock ในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียคือปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่น่าทึ่งหน้าผาหินซึ่งมีรูปร่างคล้ายคลื่นยักษ์ที่กำลังจะถาโถมลงมามีความสูงประมาณ 15 เมตรและยาวถึง 110 เมตรโครงสร้างหินทรายแห่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเกิดจากการกัดเซาะของทะเลแต่อย่างใดแต่มันเกิดเย็นตัวและตกผลึกของหินหนืดที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวโลกในช่วงเวลาที่เปลือกโลกเคลื่อนที่และเกิดการยกตัวขึ้นจากนั้นหินแกรนิตได้เผชิญกระบวนการกัดกร่อนของลมและฝนที่ดำเนินมานานกว่า 60 ล้านปีลายเส้นสีเทาแดงและเหลืองบนพื้นผิวหินเกิดจากแร่ธาตุต่างๆที่ประกอบอยู่ในหินเช่นเหล็กและอลูมิเนียมที่เกิดออกซิไดซ์เมื่อสัมผัสกับอากาศและถูกชะล้างลงมาตามกาลเวลาทำให้ Wave Rock เป็นผลงานศิลปะทางธรรมชาติที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง